สงสารพ่อ นิกกี้เปิดใจคุยกับพ่อแล้ว ถูกส่งตัวไปเชียงใหม่ ห่วงอายุมาก พิธีกรดังอย่างหนุ่ม กรรชัยนะครับกล่าวในรายการหนึ่ง หลังได้คุยกับทั้งโกบอย และก็นิกกี้ ณฉัตรพี่ชายคนสนิทของนิกกี้ หลังพ่อถูกจับคดีพยายามฆ่า โกบอยบอกว่านิกกี้ก็เพิ่งรู้เรื่องคุณพ่อถูกจับไปพร้อมๆกับทุกคน โดยได้คุยกับนิกกี้ก็ฝากบอกว่า ได้พูดคุยกับพ่อแล้ว พ่อถูกส่งตัวไปที่เชียงใหม่ เรื่องนี้ขอให้เป็นตามบริบทของข้อกฎหมาย เขาบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนก็พอจะทราบเรื่องนี้มาเหมือนกัน แต่ไม่รู้ถึงรายละเอียด พ่อเหมือนมาขอตังค์นิกกี้เพื่อประกันตัวเมื่อหลายปีก่อน แต่เหตุการณ์ครั้งนี้นิกกี้ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าพ่อจะถูกจับ เพิ่งรู้พร้อมกับทุกคนตอนที่เป็นข่าวขึ้นมา นิกกี้คงไม่แถลงข่าว แต่เดี๋ยวเขาคงพูดในช่องตัวเอง จะอธิบายเรื่องราวเป็นยังไง หลายคนที่บอกว่านิกกี้ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน นิกกี้เขารู้เรื่อง แต่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ นิกกี้อยู่กับคุณแม่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อ ถามว่าพูดคุยกันไหม พูดคุยกัน เจอกันบ้าง ผมก็โทรไปให้กำลังใจนิกกี้ กรรชัยเผยด้วยว่าปรากฏว่ามีคนมาหาว่าผมโทรไปหานิกกี้ไร้มารยาท คืองงไหม นิกกี้ก็เป็นน้องผม ก็โทรไปเป็นยังไงบ้าง โอเคนะ มีปัญหาอะไรบอกพี่นะ คือเป็นกำลังใจให้น้องมัน น้องก็โอเค พี่หนุ่มผมไม่เป็นไรโอเคมาก ผมก็บอกพ่อแล้วถ้าผิดลูกผู้ชายก็ว่าไปตามผิด ตอนนี้นักข่าวโทรมาหาผมเยอะ เดี๋ยวผมชี้แจงเอง โดยนิกกี้ ณฉัตรครับยังได้โทรเข้ามาเปิดใจด้วยตัวเองว่า เพิ่งคุยกับคุณพ่อเหมือนเดินทางไปที่เชียงใหม่พ่อต้องไปอยู่ที่เรือนจำเชียงใหม่ ผมก็บอกพ่อว่าไม่เป็นไร ตอนนี้พ่ออายุ 67 ถามพ่อว่าติดกี่ปี พ่อบอกว่า 5 ปี ผมก็เลยบอกพ่อว่า ฮึบฮึบเราเป็นลูกผู้ชาย 5 ปีก็ยังได้เที่ยวอีก 10-20 ปี ดีกว่าพ่อไปแอบแล้วไม่ได้ใช้ชีวิต ผมก็บอกพ่อไปอย่างนั้น เหมือนเขาก็ซึมๆ ผมก็สงสารพ่อมากกว่า เพราะเขาแก่แล้ว เมื่อถามว่านิกกี้ก็เพิ่งจะทราบเรื่องคุณพ่อพร้อมๆทุกคน เรื่องพ่อถูกจับ นิกกี้นั้นกล่าวว่าผมก็เพิ่งทราบวันนี้เมื่อเช้า ทราบตอนแรกพ่อของน้องก้อยโทรมาหาน้องก้อยก่อนว่า รู้หรือยังว่าคอมมานโดบุกจับพ่อของนิกกี้ น้องก้อยเขาก็คิดว่าพ่อของน้องก้อยเขาหลงเพราะพ่อน้องก้อยเขาก็ไม่สบาย นึกว่าพูดไปเอง คือก้อยเขาก็ไป search ดูก็ใช่พ่อผมจริงๆ คือเอามาให้ผมดู ผมก็โทรไปหาโกบอยก่อนเลย โกบอยก็เพิ่งรู้พอพ่อเขาไลน์มาหาโกบอย แต่ไม่ได้ไลน์มาหาผมว่าเขาโดนจับ เมื่อถามต่อว่าอยากบอกอะไรกับแฟนคลับที่ให้กำลังใจ นิกกี้นะครับบอกว่าอยากให้ทุกคนใจเย็นๆ จะทำอะไรให้ดูพ่อผมเป็นตัวอย่าง ถ้าใจร้อนก็จะเป็นอย่างนี้ นิกกี้ ณฉัตรกล่าวเปิดใจในช่วงหนึ่งของรายการ